ถึงพันไหม
แต่กูออกกูโดนออก คุยเรื่องงามๆภูฟ้าท้องเขาทะเลหน่อย
เดี๋ยวนี้ใน TikTok ติดไอ้ผู้นั้นมากเลย
มดชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ชื่อวันชัยครับ
เออใช่แล้ว
ผมเจอวันชัยครับ
ชะชะมอดครับชะมอด C H A M O D มึงลืมนะชะมอด อีกซะไปทำบัวไทยก็ เออแต่เป็นเกียรติเป็นสีนะได้ไปวัดบวชวัดบวร เป็นแก้วเป็นแสงมาก
สวยไหม
สุดๆมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ
วัดสังฆราช
มันการใช้ชีวิตที่นั่นน่ะ
ไม่หลวง
ในฐานะที่ฉันไม่เคยอยู่ในร่องในรอยอ่ะปรับตัวยากมาก
เขาอยู่เป็นในนั้นเขาเรียกอะไรนะ
มดรู้ไหม
เป็นแขวง
วันแรกยังโอเควันที่สองอึดอัดมากวันที่สามวันที่สี่คือนั่งแบบนั่งร้องร้องไห้อยู่คนเดียวใต้ต้นไม้อ่ะด้วยกฎระเบียบที่มันแน่นมากๆอ่ะ มันแน่นมากอะมันไม่เหมือนวัดบ้านเราอะโอ้โหแบบ ไม่ได้พักเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่บวชโครงการนี่แหละ
ไม่ได้พักเลยตื่นเช้าตีสี่สวดมนต์น่นนี่นั่นทำวัดเช้าออกไปบิณฑบาตแล้วทุกอย่างต้องอยู่ในกฎระเบียบวินัยมีพระวินัย แล้วเสร็จปุ๊บอ่ากลับมาแล้วชุดต้องตรวจตลอดเวลากี่เจออะไรอย่างนี้แล้วคนแบบฉันนะ เข้าใจไหม
จำไม่ได้แล้ว
ร้องเลย อยากกลับบ้านนะ แล้วก็อ่าเสร็จปุ๊บถ้าเป็นที่นี่อ่านอนใช่ไหมจำวัดสักหน่อยไม่ไปเรียนต้องเรียนฉันเช้าเสร็จเรียน เรียนไหมวะ
กี่วัน
เรียน
กี่ห้าวัน
เรียนเสร็จฉันเที่ยงฉันเที่ยงเสร็จเรียน สิบห้าวัน แล้วก็ตอนเย็น คุยได้นิดหน่อยอาบน้ำทำวัดค่ำ
อืม
แล้วก็นั่งกินกับกินอะไรได้นิดหน่อยน้ำปานงปานั้นสี่ทุ่ม นอนวนลูปแบบนี้ กลับมา
ยี่สิบสองครับ
มีระเบียบวินัยเลย
มีวินัยขึ้นไหม
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
สิ่งแรกคือสติ ก็เครียดไง เรื่องอะไร ว่าลดดีกว่าเรื่องนี้ แล้วก็เจ็ดวันที่เหลือ เขาให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดวังพุไส จังหวัดเพชรบุรี
น้องตุ้ยหนุ่ยลงปิ๊กไม่ได้
อันนั้นคือในป่าเลย คือ บวชทีนึงคือ ปริญญาตนจบเป็นตลอดเวลาเลยอ่ะก็จะไม่บวชแล้วอ่ะ
อืม
เอาทีเดียวให้คุ้มไปเลย
เอาล่ะ
ยืนหน้านะวิ่งไม่ได้แล้วเจ็บ
ยังไง
แนวหลังแล้วเหรอ
ยังไงคะแชมป์
แนวหลังแล้วเหรอ แนวหลังแล้ว
เจอใคร
แชมป์ แต่ว่าไม่ไหวแล้ว
จำไม่ไหวเลย
กินโลกวงบิน
ชื่อหัดหัดหัดและชื่อหัด
ฮอตเจ๋ง
ฮอตจริง
เล่าต่อนะ
ยอมแล้ว
มันสู้ไหว
ไป
เธออยู่แล้วไม่ได้หรอ
โอ้ความดีเลย
เขาฉีดได้ดีหรอ
ไปเนี่ยไปเล่นที่เอฟนะ เอฟจบได้
หิวข้าว
ถ้าเนื้อไม่จะทิ้งกับไรจะโอลู
เอฟหัวใจถ้ามันเอที่กลางทางเลยสิ
จะไม่เกิดไม่เกิดมาเอาก่อนก่อนมาทำ
มั่นใจว่าจะ มั่นใจหรือเปล่า ว่าเธอจะไปกับเรา
เธอจะอยู่กับฉัน
ไอ้นุ่มกินน้ำให้ดิ ไอ้นุ่ม
ช่วยเดียฮะ
เธอของฉันขายด้วย เธอรู้ไหมฉัน
ถ้าสี่ร้อยสี่เก้า บอกกับคุณกันเด็ก ใหม่ไม่อยากพูดกับ
พี่โจ ให้พี่โจด่าเล่น
มดใหม่อยากพูดด้วย นี่นี่นี่
เอ็นดู
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรนะ
ใหม่เขาอยากพูดด้วยค่ะมด ดูสภาพหน้าเธอด้วยค่ะ
อยาก
ดูสภาพหน้าพี่ด้วย
ทำไม
ครับ
ไม่ใช่แบบ ไม่มี โสดเหมือนกัน โสดเหมือนกันคืออะไรโสดโสดเท่ากับ
โสดแล้วแฟนจัด
แรงมากตบค่ะ ตบเนาะหมายพูดอะไรอย่างนี้
โสดแปลว่าอะไร
แต่ผู้หญิงมันก็ไม่หยุดสักทีนะ
อืมน่าเบื่อนะ
รำคาญมากเลยเก่ง
ไวมาก
ผ่านมันขาขาดเลย
ใช่สองตัว ตัวมันเร็วมากเนี่ย
ทำไม
โอ้โห
มีซีรีส์เลย มีซีรีส์
เอาละ
นะ ไป
ไม่เป็นไรดี มดกับเคคู่กันยัง
เนี่ยครับเดี๋ยวมดกับเคก็
มดกับใครไม่สน
คือ
เจอกันหน่อยแล้วมดนะ เจอกันหน่อยไหว
พี่หนุ่มแป๊บนึงนะ
หนูหนูคิดว่าไงคะ หนูคิดว่าไหวไหมลูก
คำถามเชิงข่มขู่
อุ๊ย ฝั่งเธอเป็นผู้ชาย ตีไหวตีได้ไหม
เมื่อกี้น้องเคพูดใคร
พี่หนุ่มไง
อ๋อคุณน้องหนุ่มฉันว่า
ลืมไป
ไม่ใช่คู่กันแล้วเหรอบอลกับเค
พูดกันเหล่านี้กรากันไป
ยิงเหรอ
เก่งนะ ยืนข้าง
เล่นยากครับมัน จะยิง
ยืนอยู่ยิง
ถ้าเฟลิกซ์เสิร์ฟนะต้องอยู่ตรงกลางอย่างเดียว รับหน้าได้หลังได้ อืม
ขนาดไหน นี่เกมสองสอง
ก็เรียนกำลังอยู่ที่เป็นอะไร อยู่จริงๆนะพี่หมอ
จริงเหรอ ไปกินต้มไหม
อยากกินส้มตำมากเลยตอนนี้ ผมแบบเบื่ออาหารทุกวัน
ไปส้มตำร้านข้างๆกันเลย
ผมไม่กินแล้วป่านนี้พี่
อยาก
ไม่อยาก
อยากต้องกิน
ว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆว่ะ
เช่นป้าแอะ
เผ็ดมากเลย
อยากกิน <laughs> อยากกินอะไรเผ็ดๆเช่นป้าแอะ
เผ็ดมาก
กินเนื้อทอดมากเลย
แกงส้มก็
ฉันชอบกินปลาร้าฉันชอบกินเนื้อ ฉันไม่ได้ใส่อะไร ฉันชอบกิน ฉันกินเนื้อ ตีหนึ่ง
ผัด